พี่ตูนครับตอนนี้เราก็ยืนอยู่ที่ตลาดเสี่ยงตายนะฮะที่เราจะมาหาซื้อวัตถุดิบนำกลับไปทำเมนูให้เคนทานในเย็นนี้ครับวัตถุดิบที่เราจะเลือกในวันนี้ก็คือปลาทูนะครับปลาทูที่นี่เรียกว่าปลาทูแม่กลองหรือว่าปลาทูโป๊ะนะครับ พี่ตูนมีไอเดียในการทำเมนูอะไรบ้างครับวันนี้
ครับ เออผมว่าวัฒนธรรมของคนที่เนี่ยครับ
อืม
คือเป็นอะไรที่ไทยๆอ่ะน่าจะเป็นอาหารที่เป็นอาหารไทยๆอะนะ
อืม นะฮะ
เออ
ที่ผมคิดไว้ก็จะเป็น
เมนูปลาทูป่ะ
ใช่ใช่เป็นปลาทูทอดกับแกงเขียวหวาน
เฮ้ยแล้ว ปลาทูที่เนี่ยมันเจ๋งยังไงอ่ะ
ปลาทูที่แม่กลองเนี่ยที่ผมสืบข้อมูลมานะก็คือว่าปลาทูที่เนี่ยเป็นปลาทูที่จับโดยวิธีโป๊ะ ประมาณนั้นก็คือเนื้อมันจะนิ่มแล้วก็จะหวานกว่าผมได้ยินเสียงหวูดแล้วแหละสงสัยว่ารถไฟจะมาละ
อ๋อ เขาเริ่มเก็บกันแล้วด้วยนะ
เอองั้นเราหลบก่อนดีกว่าไหม
งั้นหลบกันดีกว่า
ไป
If I have my way, the new party movement worth moving to my home. To play ball, don't forget to call their mums on the telephone. Use some bass to lower the tone and lower the tone.
ไปดีกว่า
No, ask me, cause me not no. Serious question spoke in a joke. And with the mind of a lesser spotted bloke, that won't make you choke.
ตื่นเต้นมากเลยครับพี่พาร์ท
ก็จริงๆแล้วมันก็ตื่นเต้นอย่างว่าอย่างที่บอกครับตามชื่อก็คือว่าตลาดเสี่ยงตายมันก็มีความ น่ากลัวของมันอยู่แต่ผมเชื่อว่าคนที่เนี่ยเขาเข้าใจวิถีและวัฒนธรรมของเขาว่าเขาควรจะหลบจะหลีก และป้องกันตัวยังไงเมื่อรถไฟผ่านมาครับ
เสี่ยงตายจริงๆครับ
จริงฮะผมก็เสียวอยู่เหมือนกันฮะเมื่อกี้
Eat my gold! Say eat my gold!
พี่ตูนว่าเราจะตำพริกแกงเองดีปะ
เออไหนๆก็มาถึงที่นี่ละ
อืม
โชว์การตำพริกแกงโชว์เลยดีกว่า
โอเคผมก็ว่าดีนะเพราะแบบว่าสมัยเนี้ยคนเรามันไม่ค่อยแบบว่าทำอาหารแล้วก็ตำพริกแกงกันเองแล้วแหละเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะซื้อวัตถุดิบนอกจากปลาทูแล้วก็เดี๋ยวเรามาโขลกพริกแกงกันเอง
ใช่
พี่ตูนช่วยผมป่ะฮะ
โอเคครับสัญญาเลย
โอเค โอเคได้ขอดูแขนหน่อยดิ
<laughs> นี
โอ้โห่ได้โอเคครับ
ที่นี่ผมก็ได้ข่าวมาว่าส้มโอก็ดัง
เหรอ ส้มโอใช่ไหม
ใช่
แล้วพี่ตูนจะเอาส้มโอมาทำอะไรอะครับ
เดี๋ยวรอเจอเคนแล้วผมจะเฉลยเมนูให้ฟังดีกว่าว่าเป็นเมนูอะไร
โอเค นี่เราก็เจอปลาทูนึ่งแล้วนะครับปลาทูนึ่งนี่แบบมีวิธีการเลือกยังไงบ้าง
ก็คือหลังเขียวแล้วก็ตัวมันๆนะคะ
อืม
ถ้าเป็นปลาใหญ่จะเป็นปลาอินโดค่ะ
ปลาอินโดใช่ไหมแต่ปลาทูนี่คือแม่กลองก็จะเป็นลักษณะนี้เลยนั้นผมขอซื้อสัก
สองเข่งไหม
สามเข่งกันแล้วกันสามเข่ง25 บาทโอเคครับ
สามเข่งนี่นะ 25 บาท
ที่นี่ก็มีของสดเยอะนะพี่นอกจากปลาทูที่เราได้ไปแล้วอ่ะ พี่ตูนว่าไงฮะ
เสียบกุ้งก็สดครับ
เอ้ยแต่กุ้งเราไม่ใช่สิ่งที่เราจะมาตามหากันในวันนี้
อุ้ย
จริงๆแล้วสิ่งที่เราตามหามันอยู่ข้างหน้าก็คือปลาทูสด
ปลาทู
ปลาทูแม่กลองครับ นี่พี่ตูนเราเจอแล้วครับปลาทู
สด
ใช่ที่เราหมายปองไว้ปลาทูสดนี่ดูยังไงอะพี่ นะฮะ อืม ตัวจะไม่แดงใช่ไหมฮะ
หลังมันวาวอะครับ
อืม
เกล็ดจะเล็กอย่างเงี้ย ถ้าเป็นปลาเรือลากเกล็ดจะใหญ่
เหงือกยังแดงอยู่เลยนะฮะอันนี้คือไซส์มาตรฐานมันป่ะฮะมันโตได้กว่านี้ป่ะฮะ
ใหญ่กว่านี้
เอาใหญ่กว่านี้นี่พี่ตูนครับนี่คือลักษณะของปลาทูแม่กลองที่เรียกว่าสดสุดๆใช่ก็คือลักษณะง่ายๆนะครับพี่ ตาใสข้างในสีดำเลยนะฮะแถบหลัง
มันวาว
มันวาวออกสีเงินนะฮะ คีบยังมีอยู่นะครับและที่สำคัญ
หางเหลืองว่ะครับ
ปลาทูที่เนี่ยของแท้ต้องหางเหลืองและอีกอย่างหนึ่งที่ให้สังเกตง่ายๆนะครับพี่ก็คือเหงือกมันนะฮะเหงือกมันต้องแดงใช่ครับอันนี้แหละสดชัวร์ผมรับรอง
ต้องสีแดง สดชัวร์ เราได้วัตถุดิบ ที่ต้องการเรียบร้อยแล้ว
โอเคนั้นเราวันนี้เรามีนัดกับเคนที่ไหนนะพี่ตูน
อัมพวาครับ
อัมพวา
เราไปหาสถานที่ทำอาหารกันเลยดีกว่า
โอเคนั้นเราไปเลยกันปะ ทางซ้ายทางขวาดี
เฮ้ยอย่างนี้ดีกว่า
โอเคนั้นไปกันเลยครับ